ทุกคนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ใครยังไม่รู้ว่าจะอธิษฐานขอพรขึ้นปีใหม่ว่ายังไงนะ เซฟคลิปนี้เก็บไว้ได้เลยครับ ผมนำคำอธิษฐานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ แห่งวัดท่าซุงนะ เอามาฝากทุกคนเพื่อจะได้เป็นการอธิษฐานขอพรเพื่อเป็นมงคลนะครับ ในวันขึ้นปีใหม่นี้นะ คำอธิษฐานขอพรขึ้นปีใหม่ ด้วยอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าเคยทำมาแล้วตั้งแต่ต้น จวบจนปัจจุบันนี้ และอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดช่วยให้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ความยากจน ความขัดข้อง ความทุกข์ และอัปมงคลทั้งปวง จงสลายไป จงหมดไป พร้อมกับปีเก่า ณ บัดนี้โดยฉับพลันเถิด และขอให้สิ่งที่เป็นสิริมงคลอันประเสริฐ จงมาปรากฏแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว สิ่งที่ดีทั้งหมด ความร่ำรวย ความสุข ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ขอให้มีแต่ความคล่องตัวทุกอย่างในปีใหม่นี้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คำว่าไม่มี ไม่สำเร็จ ไม่สมปรารถนา จงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญครับ อธิษฐานตามนี้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายใจแข็งแรงนะครับ เจริญยิ่งขึ้นไปทั้งในทางโลกทางธรรม แล้วก็ขอให้ทุกท่านพบทางสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ บุญรักษาพระคุ้มครองทุกคนนะครับ สาธุ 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 บ๊ายบายครับ